ถังแยกต่างหากเลยหนึ่ง
ปลาบูเนี่ยไปปล่อยนี่เนาะ บ่เอาดอกปลาเก็บแล้วเรียบร้อยพวกนี้ สวัสดีค่ะ
สารเป็นใหญ่อยู่เนี่ย
ทำมือสูบหนองปลาอีกแล้วพี่น้อง หนองปลา
ถังแยกต่างหากเลยหนึ่ง
ปลาบูเนี่ยไปปล่อยนี่เนาะปล่อยสา ปล่อยลงท่ออ้ายอันนี้บ่เอาดอกปลากระจกพี่น้องละ
อำเภอ
มันระบาดหลายคักปลานี่ โอ้ปลาบูมีแต่ตัวงามๆ สารบ้านยายปริกสวัสดีนะคะ วันนี้พามาชมสูบหนองปลาอีกแล้ว เขาเจ้าแล้วล่ะ
ที่3 โลครึ่ง
เจ้าเก็บปลาแล้วแล้ว ยายปริกกำลังมักเนาะ เออ โอ้ เราเอาหลายอยู่แล้ว เอาไปไว้ตู้โลด
ล้วนได้ซื่อๆ บ่ลอง
บ่แม่น เอาไปเฮ็ดเป็น
ล้วนได้มันสุกไว้นะ
เฮ็ดเป็นอันถุงละโลละโลไว้ช่องฟรีซนั่น น้ำนั่นมันจะมาหายาก
ครับผม
เออ มันบ่มีเลยเด้ปลาแบบนี้ น้ำนั่นละยากนำแต่ปลาแมว
ครับ
ยากนำแต่ปลาแมวมื้อใดก็ได้
เอาเนี่ยทอย
ทำเพี้ยแมวนะคะ
เออ ปลาแบบนี้ไหม ปลาขาวแนวนี้หลายคักเนาะ โอ้ ปลาน้อยคือเก็บได้ดีจังนะ อย่าปลาเขียดละอยากได้ปลาเนื้ออ่อนบ่มีเลยบ่
มีปลาเนี่ยยังตัวเดียวกับของก็บ่ได้กิน
ปลาโดถุงนี้
ปลาโดแม่
แต่ว่าตัวเดียวก็ว่าปลากดที่นี่
ปลาโด ปลาโดไปให้ผู้ใดน่ะแม่อ้วนบ่
โอ้ ก็เดี๋ยวแกก็กิน
โอ้ เออ ปลาบ่มีว่าซั่น นี่ปลาคอพี่น้อง ปลาช่อน ปลาช่อน ปลาคอมี เออ ปลาคอก็หลายอยู่เนาะ เออ โอ้ ตัวใหญ่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ปลาคอ ปลาช่อน ปลาช่อน
โอ้ย อ้อมบ่
อันนี้ปลาหยัง ปลาตัว ปลาหยัง ปลาสูตร ปลาตะ ปลากระโฮบ่ ปลากระโฮบ่ เออ ปลากระโฮอีหลี ปลากระโฮ ว้า ปากบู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  บู <laughs> อาปากบูบูเลย ปลากระโฮ แม่ครัว แม่ครัวทำปลา <laughs> บรรยากาศสูบหนองปลานะยายหน่อย นะยายหน่อย บ่มีปลานั่นเด้อยายเขียดเอ้ย
จะปลาขาวหน่อยเด้อจ้า
จะปลาขาวหน่อย <laughs> เออ
แม่มาแม่กู้ปลา
เอาแม่
แม่แม่ไปจัดการมาปรุงเลย
ทำอาหารเด้อ ปีนี้น้ำบ่ลวงเนาะ ปีนี้น้ำบ่ลวงนายปลาน่ะบ่ได้หลายพี่น้องจ๋า มาเขาเจ้าเก็บแล้วเรียบร้อยพวกนี้ เก็บแต่เช้าแสดงว่าสูบแต่เมื่อวานนี่ แต่ปลาขาวรุ่นนี่
เดี๋ยวมันแล้ว น้ำมันได้
โอ้ โอ้ สิสูบน้ำขุดมาใส่ไว้ โอ้ แม่นอยู่ พักไว้เนาะ สูบมาพักไว้
เอาน้ำ
มีบักหอยบ่เหรอ เนี่ย ในสาไหม เอาไว้ไปเก็บ มันไปเบิ่งบักหอย
ไปว่าเกือบเปลือก
<laughs> เกือบเปลือก บรรยากาศ มาบ่ทันเพิ่นพี่น้องเพิ่นเก็บแล้วล่ะนะ เอาไปเฮ็ดหยังล่ะนั่น เอามาเถอะ <laughs> หาเล็มบ่ บ่ลมแม่นบ่ บักหอยพี่น้องนะ หอยจุ๊บ โอ้ หอยจุ๊บน้ำขังสิหลายตัวนี่ นี่หอยจุ๊บ มื้อนี้บ่ได้ไปขัวหอยมาเก็บจังซี่เอาติ แต่ตัวใหญ่ได้ยัง แต่หอยตัวใหญ่ มันมาเองมันบ่ ปะหน่อยดินทราย ปะหน่อยอะ ดินทรายมันมาเองบ่ นี่แม่ ดินทรายอยู่กลางนี่แม่ โอ้ อ๋อ บรรยากาศพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ตอนมากินข้าวปลานำเพิ่นสิดอก หามึงมาหอยก็ได้ ยังอยู่บ่ลุงแหลอยู่นี่ นี่ตัวหนึ่ง ปลาตัวหนึ่ง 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 ปลาหยังนี่ ปลาหยังอยู่นี่ หยังตุลุลง ปลาหยัง ปลาหยัง ปลา เอาปลาเข็ง ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็ง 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 บู๊ ปลาเข็ง นี่ปลาเข็งตัวนี้ เออ สองตัว โอ้ หอยไหม หาแนวใส่ไหม ใส่แนว เอาปลา ปลาหอยไหม ลุงแอมีปลาไหลบ่ ได้ยืนบ่ปลาไหล นั่นดิ <laughs> ได้บ่ล่ะ เออ ไปเก็บปลาแล้วก็บ่ลงมาติ หอยหน่วยใหญ่ดิ นี่หอยหน่วยใหญ่ โอ้ย หาเก็บบ่ เออ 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 ปลา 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 เอ้ย ปลาดีด ดีด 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 อย่าดีด อย่าดีดใส่ข่อย เออ ปลาเข็ง โอ้ หลายตัวอยู่ตัวนี้ ปลาเข็ง ปลาเข็งหลายนี่มันขึ้นมา เห็นปะ อ้าว เจ้าบ่ มึงอย่าดีดใส่ข่อยไหมล่ะ ปลาเข็ง เออ ดีดใส่หน้าข่อย ดีดดีดีเด้อ ปลาเข็ง ปลาหมอ ใส่บักหอยพอ เก็บหอยด้วยนะ บักหอยพี่น้องละ ซ้อนบ่ เก็บไปให้แม่ยายทอง แกงให้กินกัน เออ นี่ปลาหม่องนี้บาด ปลาหยังล่ะอยู่นี่ ปลาหยังล่ะเพิ่น เอาปลาเข็ง ปลาเข็งนะพี่น้อง ติ ติพ่อตัวจังเอาติ ย่างหาปลาติ เออเดี๋ยวจังน้อยเขาก็สิบืนขึ้นมาเด้อบัด ปลา ปลานี่หลายปลาขาว ข่อยบ่ได้ใส่ถุงมือด้วยนี่ ปลายังละบัวบัวเขาก็บ่เห็นบัด เอามาหันคือบัวบัวอยู่นี่ เอาไปใส่ บ่มี พอแต่บ่หอย เอาคือบ่เห็นปลา โอ้นี่เดี๋ยวเห็นแล้ว โอ้ปลาเข็งปลาเข็งพี่น้อง หอยหอย เอ๊ะ หลังนี้บัว ปลาคอติละลุง
เป็นรอด
จะไปไหนรอดพยายามใส่วะ
ตั้งหาก
ปลานี่ปลายังก็ละปลากระจกนี่เต็มอยู่ ยังไม่หลาย ปลาเข็งติละลุงน่ะ นั่นเด็กตัวหนึ่งปลายังละเห็นแต่ ค้างดำบ่ ปลาขาวเนาะปลาคอ บ่เหลือได้แล้ว นั่นละ ตัวใหญ่เติบ มันต้องมีหลงเหลือเนาะ เอาปลากา ปลากาตัว กินเข้าปากก็ได้ ฮะ โอ้หลายปวดไอ้พี่น้องเอาน้ำหน่อย ไปสามถุงยังไงเปล่า เนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นมา ปุ่นตัวหนึ่งเดียบเดียบเดียบอยู่ทาง แต่ตอนสมัยมีแต่ปลาเข็ง ปากจงโปงติ <laughs> มือก็จะเปื้อนได้ป่ะ มาบ่ทันไปเก็บแล้วพี่น้องลงมาลุยเก็บบักหอย ตอน ปลานี่หลายหลายปลากระจกนี่นะ เอาปลานี่ปลาขาวตัวนี้ ปลาขาว ปลาขาวตัวงามเลยป่ะ เอาพระเจ้าน้ำใส่พระเจ้าน้ำสูบน้ำลงยนปะ อันนี้ยังหอยเชอรี่จังโอ้แต่หอยเชอรี่ เชอรี่เชอรี่แล้วก็ประมงใช่ไหม หอยหอยหอย เก็บไปให้แม่ท้องเฮ็ดแกงให้กิน เอาบอกหอยหัวบ่แกะ ไม่ได้ว่ะ
หันเลย ขาบ่ขึ้น
เดี๋ยวมันบอกว่าเป็นหยัง
ตั้งยัง
นี่เด็กปลาตัวหนึ่งสองตัว ปลาเข็งพี่น้องปลาหมอปลาหมอ งามๆเลยมา บักหอยหลายคันแถวนี้ นี่ก็เป็นปลาอีก อาจารย์ไปเลย โอ้ย ดีดใส่โทรศัพท์ข่อย โอ้ยนะ ตัวน้อยๆก็ดีดดีดี บักหอย ว่าดีดดูดับดับอยู่ เก็บหอย เก็บหอย วันนี้บ่ได้ไปขัว แต่ว่าวันนี้ได้ปลาหมอตัวนึง อาจารย์ ได้ ปลาหมอตัวนึงพี่น้อง เขาดีด เอ้ย นั่นมา มันดีด ดีดใส่เฮาดีดีเด้ ดีดแล้วเขาก็เปียกกันตัว <laughs> โทรศัพท์ข่อยนี่แล้ว ได้เรื่อยๆอยู่ <laughs> ปลาปีนี้บ่หลายส่ำปีก่อนเนาะ น้ำบ่ไหล บ่ลวง น้ำบ่ท่วมปีนี้พี่น้อง ปีนี้สายายหน่อยน้ำบ่ท่วม น้ำบ่หลายปีนี้ ปลาก็บ่หลาย โอ้โห ข่อยเหยียบปลาได้นี่ คักๆ ปลาหยังวะ โอ้ย ข่อยย่านแต่ปลาดุกนี่แหละ บ่ได้ใส่ถุงมือ ปลาเข็งเนาะ เอ้ย ได้ๆๆ โอ้ย ถ่าตะเลียนหนีข่อย โอ้ย เออ ไปใส่ละบาด บ่เห็นซ้ำ บ่เห็นซ้ำพี่น้อง บ่เห็นซ้ำ บ่ได้แล้ว ได้แล้ว
โอ้ย
โอ้ย เฮีย
ทำเลย โอ้ หมานตัวนั้น
เออ มาแล้ว มาแล้วเตี้ย อู้ หอยเชอรี่ไง
ตายตัวละละ
เอาหลุดออกมาอีกแล้วเนี่ย ปลาข่อยก็ได้ เอาแล้ว เอ๊ะ มาเก็บบักหอยน้ำริมฝั่ง รออยู่ไสล่ะ ได้ปะล่ะ โอ้ น้ำมันหลายตัวนี้ มันก็ยังของยังเนาะ ตรงนี้น้ำหลายยังอยู่เลยล่ะ เจ้าเก็บปลาปะ เก็บบ่เบิดทุกตัวดอกเนาะ ธรรมดาล่ะ หอยเชอรี่ไหม หอยเชอรี่พี่น้อง เก็บหอยเชอรี่นำกันหลาย มันจะตัวใหญ่ บ้านเฮาคือบ่มีหอยปังนะลุง เอามาปล่อยแล้วสิ เขาสิมีบ่เนาะ สิแพร่บ่ แล้วหอยเชอรี่พี่น้อง มาบ่ทันเพิ่นเก็บปลา มาเก็บหอยแทน บ่ได้ใส่ถุงมือ ข่อยบ่ได้ใส่ถุงมือ ข่อยจับค่อยๆจ้ะ จับค่อยๆ แล้วจับแฮงเดี๋ยวเขาดิ้น เขาดิ้นแล้วมันสิปัก มันสิปักเขา ต้องจับค่อยๆ นี่ปลาอีกแล้ว หลายตัว เอ้า ปลานี่ ได้อีกแล้ว ปลาเข็ง มันก็ปลาเข็งพี่น้อง ลงไปซะแม่ เออ เข้าไป ได้หลายตัวแล้วปลาเข็ง ก็สิเก็บบักหอยของได้ปลาเข็งนี่ กระดิ่นใส่โทรศัพท์ข่อยมุนนะพับแล้วอยู่นี่ แต่ขี้ตม ปลาหลด ปลาหลด พี่น้อง ปลาหลด โอ้ ปลาหลด ปลาหลด เอ้ย บ่ได้ เอาจะไป เออ บ่ได้ มือดีๆ เด้ ปลาหลดละ นี่ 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 ปลาหลด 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 ไปเข้าไป ปลาหลดปิ้งแซ่บเด้อ หอยเชอรี่ไปให้ยายทองก้อยให้กินก่อนพี่น้อง หอยเชอรี่ทานก็แซ่บละ ได้หลายเด้อ อัน ปลาเข็ง ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งหลายนะ